Balloon Voucher แล้วก็ได้ Big Lucky ของเราไปด้วยคือดวงดีแบบ 2 เด้งไปเลยนะครับ
ค่ะ แต่ต้องบอกนะคะว่า Lazada 11 11 Super Show ของเราเนี่ยถูกสุดในรอบปีวันนี้วันเดียวเท่านั้น มีเรื่องให้ฟินอีกเยอะค่ะแต่ว่าก่อนจะไปฟินเรื่องอื่นๆเนี่ยเกมยังเหลืออีกหนึ่งรอบ
ครับ ไม่รู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกหรือเปล่านะฮะ
ถูกค่ะเซอร์ไพรส์เยอะงงไปหมดแล้วนะคะตอนนี้
โอเค อ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่าเสียเวลาเลยดีกว่านะครับทอยลูกเต๋าครั้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ครั้งที่ 3 นะครับอ่ะเข้าที่ครับ
เมื่อสักครู่นี้น้องประจำอยู่ที่เลข
เมื่อกี้นี้
33 นะคะ
มาถึง 40 แล้วนะแต่ว่าเจอบันไดงูเข้าไปไงตกลงมาอยู่
ใช่
33 เลยอ่ะ
แต่ตกลงไปแบบดวงดีนะคะ
อ่าฮะใช่นะครับเอาละทอยครั้งสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าตัวเลขจะออกมาที่เท่าไหร่แล้วจาก
ครับผม
33 จะไปตกอยู่ที่ช่องไหนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันโอเคถ้าพร้อมแล้ว
ค่ะ
กดได้เลยไหมครับ
นะครับ ด้านหลังเลยนะฮะ1 2 3ถอยลูกเต๋าครับ
บอ
เลขที่ออกคือ6หรือเปล่า6หรือเปล่า
เลข 5 ค่ะ
5
5 ครับเอาละครับไบร์ทวินครับ
เลข 5
อีก5ช่องนะครับค่อยๆเดินไปเลยฮะ34 35 37 และ38 นะครับ38นะฮะ
15 36 37 38 เฮ้ยหมายเลข 38 คือโชว์ Mission ค่ะ ไปพบกับโชว์ Mission ของไบรท์วินกันได้เลยค่ะ
นึกไม่ออก แต่ชีวิตฉันไม่ได้มีเธอป่านนี้จะไปยืนงงที่ตรงไหน นึกไม่ออก จะไม่มีเธอสักคนไม่รู้ว่าฉันจะรักใครได้ไง จากวันนั้นที่ได้เจอเปลี่ยนชีวิตไปมากเลยอยากถามจริงๆเธอทำได้ไง เธอไม่เหมือนใครคนหนึ่งแต่เธอเหมือนโลกทั้งใบ เพลงนี้ร้องให้ใครให้ทาย ถ้าพูดซึ้งๆเธอคงจะไม่ค่อยชิน ถ้าพูดหวานๆเธอคงไม่ยินเท่าไร สรุปแล้วจะต้องบอกว่าไง คิดไม่ออก เธอบอกขอบคุณคงธรรมดาเกินไป เธอบอกว่ารักมันก็ซ้ำใครๆก็ที่ฉันรู้สึกมันคงไม่มีคำไหนที่พออธิบายเข้าใจ มีคำเป็นล้านก็ยังไม่ค่อยโดนใจ อยากให้เธอรู้ไม่รู้ต้องบอกเช่นไร ถ้าเธออยากรู้ทุกความรู้สึกอยากรู้ว่าฉันรู้สึกแค่ไหน อยากต้องมาให้กอดที เธอทำให้ฉันเป็นคนที่พอใช้ได้ เธอทำให้ฉันได้เจอกับโลกใบใหม่ ทำให้รู้ว่าการได้รักใครมันดีอย่างนี้ เธอบอกขอบคุณคงธรรมดาเกินไป เธอบอกว่ารักมันก็สั่งใครๆก็ที่ฉันรู้สึกมันคงไม่มีคำไหนที่พออธิบายเข้าใจ มีคำเป็นล้านก็ยังไม่ค่อยโดนใจ อยากให้เธอรู้ไม่รู้ต้องบอกเช่นไร ถ้าเธออยากรู้ทุกความรู้สึกอยากรู้ว่าฉันรู้สึกแค่ไหน อยากต้องมาให้กอดที เธอบอกขอบคุณคงธรรมดาเกินไป เธอบอกว่ารักมันก็สั่งใครๆก็ที่ฉันรู้สึกมันคงไม่มีคำไหน ที่พออธิบายให้เข้าใจ มีคำเป็นล้านก็ยังไม่ค่อยโดนใจ อยากให้เธอรู้ไม่รู้ต้องบอกเช่นไร ถ้าเธออยากรู้ทุกความรู้สึกอยากรู้ว่าฉันรู้สึกแค่ไหน อยากต้องมาให้กอดเธอ นะกอดเธอ เธอว่าอนาคตโลกเรามันจะเป็นอย่างไร อะไรจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหน ฉันว่าอนาคตโลกเราคงเปลี่ยนไปมากมายแต่มีสิ่งหนึ่งจะเหมือนเดิม ที่ตัวติดเธอไม่ว่าเธออยู่ที่ใดถึงเธอเบื่อเธอก็ห้ามไปรักใครรักกันแล้วเธอก็ห้ามมาเปลี่ยนใจอยู่ด้วยกันไปนานๆอย่าเปลี่ยนไป ปีใหม่วาเลนไทน์ทุกปีจะอยู่กับเธอถ้าฉันแก่ก็จะแก่ไปพร้อมๆเธอถึงเป็นลุงก็จะเป็นลุงที่รักแค่เธอ forever นานเท่าไหร่ยังคู่เธอจะรักฉันอย่างนี้อย่างนี้ตลอดไป ใช่ไหม อีก10 ปีก็ยังจะรักใช่หรือเปล่า วันเวลาทำให้ใครเปลี่ยนไป ยกเว้นเรา โลกหมุนเท่าไรไม่หยุดรักเธอ นานเท่าไรนานเท่าไรใจจะอยู่ที่เธออยู่ที่เธอ Yeah. จะตัวติดเธอไม่ว่าเธออยู่ที่ใดถึงเธอเบื่อเธอก็ห้ามไปรักใครรักกันแล้วเธอก็ห้ามมาเปลี่ยนใจอยู่ด้วยกันไปนานๆอย่าเปลี่ยนไป ปีใหม่วาเลนไทน์ทุกปีจะอยู่กับเธอถ้าฉันแก่ก็จะแก่ไปพร้อมๆเธอถึงเป็นลุงก็จะเป็นลุงที่รักแค่เธอ forever นานเท่าไหร่ยังคู่เธอจะรักฉันอย่างนี้อย่างนี้ตลอดไป ใช่ไหม อีก10 ปีก็ยังจะรักใช่หรือเปล่า วันเวลาทำให้ใครเปลี่ยนไปยกเว้นเรา โลกหมุนเท่าไรไม่หยุดรักเธอ Oh yeah เธอรักฉันอย่างนี้อย่างนี้ตลอดไป ใช่ไหม อีก10 ปีก็ยังจะรัก วันเวลาทำให้ใครเปลี่ยนไปยกเว้นเรา โลกหมุนเท่าไรไม่หยุดรักเธอ นานเท่าไรนานเท่าไรใจจะอยู่ที่เธออยู่ที่เธอ Yeah.
ไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไรมันเริ่มที่ใครยังไงเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าเธอเข้ามาหรือว่าเป็นฉันในที่เข้าไป
อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ
จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ
ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆ
แต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงถ้าเราได้รักกัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน ทำไมต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า เธอหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน อาจเป็นเพราะเรื่องบางอย่างที่ไม่บังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ
สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ
จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ
ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆ
แต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงถ้าเราได้รักกัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน ทำไมต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า เธอหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลาง กันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉันทำไมต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า เธอหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน No, no, no.
ฟินกันไปเลยค่ะทั้ง 3 เพลงนะคะจากไบรท์วินนะคะ
ครับ
ต้องบอกนิดนึงว่าเทรนด์ทวิตเตอร์ตอนนี้เราพุ่งปรี๊ดมาก ๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ
อ่าฮะ
#Lazada11.11SuperShowTH กันมาด้วยนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเจอ
ครับ
Last Gamer ทีมสุดท้าย ต
ครั้บ
องให้ทีมนี้เขาฝากผลงานกันสักนิดนึงนะคะ
โอเคครับ
เชิญเลยฮะ
ได้ครับ
ได้ครับผม
โอเค
ครับฝากด้วยนะครับตอนนี้นะครับในโรงภาพยนตร์ครับผมเพราะเราคู่กัน
ครับ
The Movie นะครับก็
ผม
อยากให้ไปชมกันเยอะๆนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับเข้าไปชมกันนะครับ
โอเคมีใครอยากฝากอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ยังไง
ค่ะก็ยังไงก็ฝาก F4 Thailand ด้วยนะคะ ก็ปีนี้นะคะ เร็วๆนี้ค่ะเจอกันค่ะ
ครับ
ได้ดูแน่นอนนะคะ
ครับผม ได้ดูแน่นอนครับ
โอเค
ความสดใสของน้อง ๆ นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับ Last Gamer ทีมที่ 4 ด้วยค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับทั้งน้องไบรท์น้องวินน้องดิวนานิแล้วก็ตูมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้ภารกิจของน้อง
ขอบคุณค่ะ
ๆ ที่ทำไว้ก็คือนะฮะสามารถเดินเกมนะฮะตกอยู่ที่ช่องหมายเลข 38 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะน้องๆ Blast Gamer กลุ่มสุดท้ายจะสามารถเดินไปได้ไกลถึงขนาดไหนนะครับแล้วจะมี Big Surprise อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับไปลุ้นกันต่อนะครับกับบิวกินแล้วก็พีพี